ดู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 ให้พ่อ โอ้ยพ่อจ๋าหนูไม่ให้พ่อไปพ่อต้องป้อนหนูคนเดียวไม่ให้พ่อแสน โอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโอ้ยด้วยค่ะเอาไม่ให้พ่อแสนกินพ่อจ๋าหนูจะกินคนเดียวของคุณยายแนนของหนูยายแนนอร่อยที่สุดในโลกงอมดูตาสิคะแม่แม่อู้อร่อยมากเลยค่ะคุณยายแนนปลื้มใจมากเลยสวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นนะคะโอ้โหใครอยากกินส้ม
บนสูงก่อนบนสูง เออเดี๋ยวไปหาพ่อแซนก่อน
ส้มจากคุณยายแนนค่ะทางนี้ห่อตัวแล้วค่ะแม่แม่ขอบพระคุณส้มหวานหวานโอ้พ่อแสนฮึบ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 ไอ้เอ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  อังัดทังงัดทังงัดทังงัดอังัดทังงัดทังงัดทังงัดหรือ ไหนละอ้วนให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูส้มหน่อยนะคะส้มจากคุณยายแนนลูกใหญ่มากนะคะแม่แม่หวานฉ่ำอร่อยมากเราได้ชิมแล้วนะคะขอบพระคุณคุณยายแนนมากๆเลยค่ะในความรักความเมตตาคุณยาย ส่งส้มมาให้ครอบครัวน้องมินนี่ปีที่ห้าแล้วค่ะ
กรีดก่อนกรีดกรีด
น้องนางใครอยากกินส้มจากคุณยายแนนยกมือขึ
กรีดก่อนกรีดยก้มือขึ้นกรีดก่อนกรีดชู
น ดูเคาะปากดูเคาะปากค่ะแม่แม่เคาะปากเคาะปากเคาะปาก
อาชูชูอาชูอาชูเฮ้ยอาชู
ไหนเคาะปากทำยังไงคะ โอ้น่ารัก
ไอ้ใส่ตุ๊ด
เอ
ใส่ตุ๊ดไงเออ
๋ บึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดหิวเอาน่ารักขอเสียงหน่อยค่ะขอบคุณค่าคุณยายด้วย
ถอยถอยถอยลงไปลง ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่าขอเสียงโอ้ยดูตาค่ะแม่แม่ดูตาเด้ออุ้ยส้มคุณยายแนนอร่อยที่สุดในโลกงอมดูตาสิคะแม่แม่อู้ยอร่อยมากเลยค่ะคุณยายแนนปลื้มใจมากเลย
บนสูงก่อนบนสูง เออเดี๋ยวไปหาพ่อแซนก่อนพอแล้ว
ไปหาพ่อแสนให้พ่อแสนกินด้วยค่ะเอาไม่ให้พ่อแสนกินพ่อจ๋าหนูจะกินคนเดียวของคุณยายแนนของหนู <laughs> โอ้ยดูไม่ปล่อยมือด้วยนะคะแม่แม่ไม่ยอมนะคะจะเอาไปให้พ่อแสนไม่ยอมผ่านด่านหนูไม่ได้บึดจำบึดจำบึดจำบึด <laughs> เอ็นดูมากเลยนะคะคุณยายแนนนะคะเป็นคุณยายอีกหนึ่งท่านที่น่ารักมากๆเลยนะคะฮึบฮึบฮึบซ้ายขวาซ้ายฮึบฮึบ <laughs> พอแล้วพ่อจ๋าเดี๋ยวจะปวดขาอีกนะคะ คุณยายแนนส่งส้มมาให้สองลังใหญ่ๆเลยนะคะ
ให้พ่อแสนก่อนลูกพ่อแสนลูกพ่อแสนมองตาแล้ว
เอาให้พ่อแสนนะพ่อแสนยืนคอยแล้วนู่นเอา <laughs> น้องนางต้องแบ่งกันด้วยลูก <laughs> ดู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 ให้พ่อ โอ้ยพ่อจ๋าหนูไม่ให้พ่อไปพ่อต้องป้อนหนูคนเดียวไม่ให้พ่อแสน โอ้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโอ้ยส้มคุณยายแนนอร่อยที่สุดในโลกค่ะแม่แม่หนูไม่ยอมค่ะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแต่อ้วนแบ่งพ่อแสนด้วยเธอเขามายืนคอยแล้วอ่ะ <laughs> คือ อันนี้ที่น้องนิกแกะมาเนี่ยประมาณสามกิโลได้เลยนะคะแม่แม่แต่ยังเหลืออีกเยอะนะคะจะป้อนเด็กๆทุกวันค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะนะคะ โอ้ยดูทางนี้ก็นางอ่อนๆขอแล้วส้มคุณยายแนนหวานฉ่ำมากเลยค่ะ โอ้ยทางนี้ก็กรี๊ดทางนี้ก็ยกงวงขอนะคะ น่ารักมากๆก็เพิ่มวิตามินซีให้เด็กๆก่อนนอนค่ะนะคะ คุณยายแนนเป็น เอฟ ซี ท่านแรกเลยนะคะที่ได้เห็นน้องมินนี่ตัวจริงเสียงจริงนะคะเพราะว่าตอนนั้นไปรับน้องมินนี่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะคุณยายก็อยู่เชียงใหม่พอดี
กินขนมลูกกินขนม อ่ะกินขนม
คุณยายก็มาให้กำลังใจนะคะน้องมินนี่นะคะมาให้กำลังใจน้องมินนี่แล้วก็
กินขนมกินขนม
เอ่อแบบว่า แบบว่าได้ทั้งส้มได้ทั้งกับข้าวจากคุณยายนะคะ กำลังใจที่ดีความรักที่มีให้กันนะคะตลอดระยะเวลาห้าปีนะคะที่รู้จักกับคุณยายแนนมาคุณยายแนนน่ารักมากๆเลยนะคะขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางการเดินทางนะคะ คุณยายบอกว่าปีนี้มี plan จะมาหาเด็กๆช่วงเอ่อ ช่วง งานช้างนะคะก็ยินดีต้อนรับคุณยายค่ะน้องนิกเข้าใจเลยว่าคุณยายแนนไม่ค่อยว่างนะคะเวลาว่าง น้อยนะคะแต่ว่าคุณยายก็แบบมีเวลาว่างไม่กี่วันก็วาง plan จะมาหาเด็กๆแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ตอนนี้ขอดื่มน้ำก่อนค่ะวันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะแม่แม่ขออภัยนะคะน้องนิกไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ลงคลิปเลยพอดีว่าหนูเป็นลมพิษนะคะแม่แม่ค่ะเป็นลมพิษ ลมพิษไม่พอมาเป็นอาหารเป็นพิษอีกนะคะ ส้มตำตาอ้วนทำพิษค่ะแม่แม่ นะคะแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะนะคะไปหาคุณหมอมาแล้วนะคะก็ วันนี้ก็จะบ๊ายบายไว้เท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวให้น้องมินนี่ดื่มน้ำแล้วก็เอา อ้อยกับต้นสับปะรดให้เด็กๆกินก่อนนอนนะคะขอบพระคุณคุณยายแนนอีกหลายๆครั้งเลยนะคะสองสามสี่ห้าวันนี้ก็จะเห็นเราป้อนส้มบ่อยๆหน่อยนะคะแม่ๆเพราะว่าอยากให้เด็กๆได้กินค่ะอร่อยจริงๆค่ะแม่ๆฉ่ำมากลูกใหญ่มากลูกเท่าฝ่ามือเลยนะคะแม่ๆค่ะคุณยายสั่งส้มคัดพิเศษมาให้กับเด็กๆเลยได้กินอร่อยหวานฉ่ำแน่นอนนะคะก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแม่ๆนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะฝากทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องอ้วนด้วยนะคะตอนนี้อ้วนขอดื่มน้ำก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ